สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมนี่สิพามากินตามข้าวปุ้นนี่นี่นี่หอมอันนี้ก็เป็นพักเนาะพักเชียงกินกับซามหนึ่งมีพักสลัดกับพักโบงมากินดํากันเลยยุบพัดกินโบรายตรนีนเจ็บ๊องพาพี่น้องกินจักหน่อย แม่ักน้บกรบปุกเองกันนี่เอ็นกับมือเลยไม่็ค่อยดีสัปลอดสารพีน้ำกันอ่ะอสโอพันที่ bạn đã chi khom khom này nó, nó già rồi nó hấp bụng, bỏ xàm thịt, um, um, bay mèn xong, เด้พ่อว่าไอ้าานางงนางกินตุมหนาก็มีในชาตุ่หนมีกินอยู่ไซคือกินอยู่หน้าก็กิน <c oughs> ออีนี่สุกินแล้วก็โดอกูนหน้ากกินง,างา้างอยู่แอเนนพ่อเนดน้อยก็เอาลเขาเหนียไม่อยากก้เลยขาติดตามเขาสั่งหรือเปล่ามา้า อะไรแค่พนังมลูกอก็นอนกินอีก็นอนเมืนพังโมลูกหมวชมมือนไปบกินแล้วบัรี่มาษาแม่ช่วงา

มันคงกะเอามันก็ได้เอาโลดตําผืออ่ะเฮือนอีแกละสิพร้อมมันคงอย่าวนสิซอมมอมมาบ่เอาก่อนลงส่งลูกอย่านะเอาไหนอย่ามา ไ,ไปกยกระย่อนนอนเลยจะมันงุ้งงดเลยค่ะมันนอนนะมันตื่นมาเช่าน้นเช่ป้าพี่น้องบาน้องตื่นตอนรุ่ง้